สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็มีโครงการเล็กๆมาฝากเด็กๆนะคะโครงการเกี่ยวกับผักสวนครัวนะคะ เด็กๆลองติดตามได้ในคลิปที่คุณครูมีให้นะคะ
ข้อที่1ต้นหอม ข้อที่2ถั่วงอก ข้อที่3ผักบุ้งค่ะ
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าในคลิปมีผักอะไรบ้างนะคะ คุณครูตู่จะรอเด็กๆอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ เด็กๆชอบอันไหนให้เด็กๆโหวตก่อนว่าชอบอันไหนแล้วส่งมาในอัลบั้มของไลน์กลุ่ม เมื่อชนิดไหนได้รับเลือกมากที่สุด ชนิดนั้นก็จะได้เป็นโครงการเล็กๆของพวกเราไปก่อนนะคะ ทดลองที่บ้านว่าเด็กๆจะทำได้ไหมโอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย